แอปมาก็จะเป็นแอปนี้ ปึ๊บ จะขึ้นเป็นหน้านี้ หน้านี้เลยแอปที่เราโหลดมา เสร็จ เราเข้าไป L Post L Post นี่ต้องมีทุกเครื่องอยู่แล้วเครื่อง root เฉพาะเครื่อง root นะ เข้าไปหน้า L Post เลย หน้า L Post ปึ๊บ กดตัวนี้ นี่ตัวจิ๊กซอว์ ก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมตัวที่เราโหลดมา เรากดเลย กดเสร็จ เปิดใช้งานโมดูล เปิดใช้งานโมดูลนะ เปิดใช้งานโมดูลปุ๊บ กดกลับ กดกลับปุ๊บ อาจจะรีเครื่องทีหนึ่ง รีเครื่องทีหนึ่งก่อน พอเสร็จ กลับไปหน้าแอป กลับไปหน้า ที่เราโหลดมา ตัวเนี้ย พอเสร็จ กดตัวนี้ กดตัวนี้เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ เสร็จ แล้วกดตัวนี้ต่อ แล้วเราติ๊กเลย ติ๊กทุกอย่างที่เรา root อ่ะ ที่มันขอสิทธิ์โหลดผมก็ติ๊ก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  สมมติว่าผมติ๊กติ๊กแล้ว กดกลับ กดกลับเสร็จพิมพ์ชื่อไว้ พิมพ์ชื่อไว้ พิมพ์ชื่อไว้เสร็จกดกลับ มันจะขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือของผมมีอยู่แล้วอันหนึ่งที่ผมทำให้ดูนะ ขึ้นแบบนี้ปุ๊บ กดกลับ กดกลับเสร็จ เราเข้ามาตัวนี้ เราเข้ามาตัวนี้เสร็จ เรากดนี่แอป โรบินฮูด พอแอป โรบินฮูด ปุ๊บ เรามากดตัวนี้ มันก็จะขึ้นที่เราพิมพ์ชื่อไว้ของเราเมื่อกี้ อันนี้ของผมพิมพ์ไว้แล้วของผมมีอยู่แล้ว ผมก็กดไปแล้วกดตกลง พอตกลงเสร็จ กดตัวนี้ ซ่อน ซ่อนทุกอย่าง ที่ขอสิทธิ์ root ซ่อนให้หมด ทุกอย่างที่มันขอสิทธิ์ root เรากดซ่อนให้หมด กดกลับ กดกลับปุ๊บ กดอย่างนี้ สักหนึ่งที กดกลับ กดกลับเสร็จแล้ว เราก็ไป L Post ใหม่ L Post ใหม่ L Post ปุ๊บ มันก็เป็นหน้าโมดูลอย่างนี้ใช่ไหม ปกติมันจะเป็นหน้านี้ L Post เรากดไปหน้านี้ กดหน้านี้ปุ๊บ เราพิมพ์คำว่า F L A เสร็จ เห็นแล้ว ตัวที่สอง กดเข้าไปเลยตัวที่สอง กดตัวที่สองปุ๊บ กดคำว่าเผยแพร่ เผยแพร่เสร็จ กดคำว่าคลัง คลัง คลังปุ๊บ ดาวน์โหลด ขึ้นดาวน์โหลด แล้วดาวน์โหลดต่อไป ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเปิด แต่คือของผมมีอยู่แล้วไง แต่มันก็จะกดเปิดปกติ แต่ของผมมันมีอยู่แล้ว ของมัน เนี่ย ของผมมีอยู่แล้ว นะ พอเสร็จ พอมันดาวน์โหลดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะไปขึ้นอยู่หน้านี้ ขึ้นอยู่หน้านี้ หน้าโมดูลเนี่ยไม่ใช่ นี่ตัวนี้นะ ตัวจิ๊กซอว์นะ หน้าโมดูล หน้าโมดูล นี่ หน้าโมดูลตัวจิ๊กซอว์เนี่ย อ่ะ ตัวสีดำเนี่ย กดเข้าไปตัวสีดำ เปิดใช้งาน พอเราเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย เราติ๊กเลย กรอบงานระบบ อันเนี้ย ติ๊กเลยเนี่ย โรบินฮูด บูตเตอร์ ติ๊กไป ติ๊กไปเสร็จ กดกลับ กดกลับเลย เสร็จสิ้นเรียบร้อย กดกลับ กดกลับมาหน้าเดิม กดกลับเสร็จปุ๊บ reboot ปกติ กด reboot ปกติเลย รีปกติ แล้วก็ลองดูว่า มันก็จะเข้าโรบินฮูดได้ปกติ